เฮ็ดหยังนี่
ตำเห็ด
ตำเห็ดบ้านเฮาเอิ้นตำเห็ดบ่
แม่น โอ้หัวหอมขึ้นอ่ะ
อ๋อ ตอนแรกเฮ็ดหยังก่อนนี่
ตำบักพริกกับหัวหอม
จี้อยู่บ่นี่บางทีของหอม
จีจี
จี้เพื่อความหอมเนาะ
จีมันจะหอม
ใส่หยังนี่
เห็ดแต่เราลงมัน
โหใส่เห็ดล่ะนี่อ๋อ
แม่น
เห็ดพวกนี้จี้แล้วบ่นี่
จีเรียบร้อย
มีเห็ดจังไงนี่
เห็ดไข่ เห็ดน้ำหมากเห็ดปวกใส่กันแล้ว
อ๋อ
เห็ดไข่เห็ดน้ำหมากเห็ดปวก
งั้นก็ ลองไหมลูก ลองไหม
มาตำบอกกันเจ้า
ตอนนี้กำลังป่นเห็ดครับ ปรุงนี่ใส่ยังแหน่ปรุงนี่
ปรุงก็ใส่นี่ละใส่น้ำ ใส่ปลาแดกใส่ชูรสนี่ละ
ชูรสใส่บ่ชูรส
บ่ใส่มันก็บ่มีรสชาติได้ใส่จักหน่อย
บ่โอ้
ใส่จักหน่อยตัวจึงมีรส
เฮ็ดกับข้าวบ่ยากเนาะ ชูรสแห้งใส่หลายแห้งแซ่บบ่
แม่น แต่ผู้มักนี่ล่ะ ใส่หลายก็บ่ไปได้กินได้มันหวานนี่เลี่ยน
ตอนนี้เฮา
ใส่จักหน่อยเพราะให้มันมีรสชาติ
ป่นเห็ดครับ ผมก็อาจสิกินน้ำจะคำสองคำอยู่เพราะว่าเป็นอาหารที่ผมชอบฮะ
ใส่แล้วนะพุ่ง
ยัง
ครับชูรสบ่แม่นบ่
ท่านไหนยังท่านนั้น
ปลาปลา
ฮะ
ปลาต้มหัวปลา
โอ้ต้มหัวปลา โอ้ทั้งบนต้มหัวปลาครับ ทางนี้ป่นเห็ด เพื่อนนี่มีแต่ผู้ชายได้เห็ดกับเขานี่
ปกติยังเหี้ยนเงี้ยได้สูกิน
บ่โอ้
มานี่ต้องเฮ็ดกินเองนี่
แม่ครับมานี่ต้องให้กินเองครับ
ต้องมาเฮ็ดชดเชยเพราะว่าอยู่นี่ผู้ชายเขาไปกับเขาเนาะ อยู่นี่
เฮ็ดบ่ได้กิน
ผู้ชายอยู่นี่มีแต่ถากินครับ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งนะครับ
ไม่เผ็ด
เปิดตัว
มันเศร้าเพชรโพดได้เศร้าเพชรอยู่เศร้าคือว่า
ไปกุ้งหมด
เพชรโพด
เอา
กินบ่หน่อยอยู่บ่
เอาหัวหอมมาใส่
อีหยังนะเอายังไง
เอาจานใส่ลูกชิ้นครับ
มีลูกชิ้นกินอีก โอ้ฉลองวันเกิด อิตาโลวะ โอ้วันเกิดอิตาโล
ในไว้ก่อนเถอะอยู่
กินลูกชิ้น
จานจาน พักใส่แล้วก็หัวหอม
โอเคหรอปะ
กินแล้ว
โอเค
พี่เจ้า
ฮะ
เอาโลดเอาโลดเอาตัวใส่ก้อนก็ได้
โอเคมั้ย
แม่น
ต้นก็จะใส่หลาย
เดี๋ยวดู นะครับผลเห็ดจะเป็นยังไงครับ
ดูก็เพิ่นครับ
<coughs>
มันดูก็เพิ่น
เนี่ย
ป่นเห็ดนะครับนี่คือเห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดน้ำหมาก เห็ดปวกนะครับ มื้อนี้เก็บได้หลายอย่างอยู่เพราะว่า เป็นช่วง ฝนชุกพอดีนะครับ แต่มีปัญหาเดียวนึงคือใบไม้หลายครับส่วนมาก เห็ดเกิดขึ้นมากระถึกใบไม้คลุ่มแล้วก็เน่าไปครับ เชื้อเห็ดที่นี่เต็มเยอะแยะครับไม่ต้องห่วงครับ
คือบ่หอมเปรย์ใส่นะพง
เอาจังเด็ดใส่
คือบ่หอมเปรย์ใส่เลย จะมี
สากคือว่างไว้เรียบร้อยแต่สาก
ว่าสิไปล้างอยู่
สาก ว่าสิสากเล่นว่าสิว่างเล่นว่า
แม่นต้องไปล้างดิ
มีครับพัก
เบิ่งขอเบิ่งเนี่ย
เก็บหม้อเปใส่ต้มปลาครับ
บ่ได้ใส่นี่แหละใส่อันนี้ลืมเอา
เมื่อเช้าผมกินแล้วนะครับเดี๋ยวนี่กินสักคำหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาคือจังทั้งคนต้มหัวปลาบ่ ทั้งนี้ลาบ
ลาบครับผม
โอ้ยตายตาย
มันหนัว อยากใส่พริกก็ใส่ดอกก็กินได้
บอเพชรครับบอเพชรเล็กหน่อยกินน้ำครับ
โอ้โห
แล้วเล็กหน่อยกินมาได้
โซลาร์เซลบ่นี่
ย่างครับย่างครับ
อ๋อบ่ใส่เห็นบ่
ใส่อยู่ครับ
อ๋อ
ขาดไม่ได้ครับ
ใส่จังหน่อย
ขาดบ่ได้
โอเค
ตัวนั้นใส่จังหน่อยปรุงแรกแล้วมันนะพ่อ ตักไปทำตัว
ไม่ได้
ฮะน้ำปลาที่หันตัว
เอา ให้ปรุงเพื่อให้ปรุงคือเก่าอยู่บ่เนี่ย
แม่นครับ
ว่ามันยังออกกล้องหลายกว่าหมู่ว่าเว้ยปรุง
โอ้ยมาปรุงมาปรุง
ว้าย
ไปไปไป
เดี๋ยว
ออกน้ำกันนี่แม่ห่วย
ออกกันได้เว้ย ก็ขั้นตอนสุดท้ายเนาะของการปรุง
เดี๋ยวใส่หอมเปรย์ใส่นี่เด้อตำเห็ดจังหน่อย
นะครับ
ไม่ได้ตำใส่
พอใส่ร้ายครับตอนนี้
มีห ยังเชิญชวนพี่น้องมากินน้ำบ่นี่ ฮะ
โอ้มีหลายอย่างครับนี่ครับ
เอาส่วนพี่น้องมากินน้ำบ่เอา
มานะครับด้วยครับมากินข้าวครับผม
แต่เมียหามมา
แม่ครับได้เมียหามาครับ
เนี่ยว่ากินเขาก็แซ่บ
ทำอาหารเสร็จก็
เข้าไหม
เดี๋ยวได้ฝากกินแล้วได้สิไปฝากห้ามสั่งกล้วยทั้งหมดตัว
กินกันครับ ผ่านมาโอเคว่าผ่านมาฝีมือเจ้าของแต่ละคน
แสบครับผม
ฮะ
แสบครับแสบบิลี่
เป็นไงสั่งไส้แซ่บบ่
แซ่บ
ตัวได้แซ่บสุด
นะ
บนเฮ็ดเจ้าของบ่
ผมตกของแล้ว
ปลาครับ
เกาครับ เกาครับ อะไรอร่อยสุดลูก อะไรอร่อยสุด
ก็จะกินแค่อย่างเดียวคือปลานะครับ
เหรออร่อยไหม
ปลาเด้อ
อร่อยไหม อร่อยไหม
น้ำร้อนเกินไป
ฮะ
น้ำร้อนเกินไปไม่ได้รสชาติเลย
เหรอ
เอา
แสบลิ้น
พ่อถามว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
มันต้องอย่างนี้ลูกสู้ฝีมือแม่กุ้งไหม
ก็สู้ได้อยู่นิดนึง
ฮะ
ก็สู้ได้อยู่นิดนึง
สู้ได้นิดนึง
ก็สู้ได้อยู่นิดนึงเด้อตายเว้ยไป
ต้มปลาครับ
ใส่หม้อหน่อยด้วย
ของตัวตัวได้แซ่บพง
ตัวนี้แซ่บครับ
ต้มปลาบ่ ว้ายของเจ้าของเห็ดเนาะ
ต้มบ่พันได้ครับ
เอียง
ดู
โอ้
ต้มซดน้ำครับ
โอเคครับ
ต้มมันก็ต้มสดน้ำแล้ว
มีความสุขทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรานะครับ
ขนาด
ทีมงานโคกหนองนานนท์ใหญ่ของน้องกันเกลา ผ่านช่อง YouTube บ้านกลางพยอมของน้องกันเกลานะครับ มีความสุขทุกท่านครับราตรีสวัสดิ์ครับ
โอ้ กินงา